ครับและลำดับต่อไปนะครับนายปรีชาพงษ์ญาติครับจากสำนักอำนวยการครับเรียนเชิญครับ
ค่ะจากกองสอบเทียบและทดสอบนะคะสำนักอำนวยการค่ะ ลำดับต่อไปค่ะคุณอุษาเอกอุดมสุขค่ะจากฝ่ายบริหารทุนมนุษย์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
พระเอกพี่ไนท์ของเรานะครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ทุกท่านที่ไปที่ฝ่ายทุนมนุษย์บริหารทุนมนุษย์นะครับก็จะเจอพี่ไนท์ตลอดนะครับยิ้มทักทาย
YouTube นะ YouTube นะ ดูให้เต็มตาเลย
เพราะว่าวันนี้พี่ๆทุกท่านสวยมากๆเลยนะคะสวยหล่อกันทุกท่านเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับผมลำดับ
ท่านต่อไปค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับคุณหัชราภักดีชาติครับจากฝ่ายบริหารทุนมนุษย์ครับเรียนเชิญครับ ครับวนขึ้นด้านซ้ายของผู้อำนวยการนะครับแล้วก็วนลงด้านขวาของผู้อำนวยการนะครับ
ค่ะจากกองพนักงานสัมพันธ์และสวัสดิการนะคะ ซึ่งเหมือนที่น้องกรแจ้งนะคะเวลาไปเข้าไปในฝ่ายบริหารทุนมนุษย์นะคะก็จะเจอกับพี่ๆทั้งสองท่านนะคะ ค่ะท่านต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณละไมทันสมัยค่ะจากฝ่ายบัญชีและการเงินค่ะ
ครับวนลงด้านขวาของผู้อำนวยการเลยนะครับผมและลำดับต่อไปนะครับคุณเสมอใจปัทมสุนทรนะครับจากฝ่ายผลิตยานะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะจากแผนกบรรจุยาน้ำหนึ่งค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณยมลพัฒน์มโนไทยค่ะจากฝ่ายผลิตยาค่ะ
ครับและคนต่อไปนะครับคุณณรงค์เดชเอี่ยมสะอาดจากฝ่ายผลิตยาครับเรียนเชิญครับ ซึ่งท่านนี้ได้ข่าวว่า 40 ปีนะครับโอ้โหเป็นเวลาที่ยาวนานมากนะครับพี่มดครับ ความผูกพันกับองค์การนี้มีเยอะมากๆสำหรับพวกผมแล้วก็น้องๆที่อยู่ฝ่ายเดียวกันอยู่แผนกเดียวกันนะครับพี่มดครับ
40 ปี ค่ะ
ครับ
40 ปีกับการอยู่บ้านหลังนี้นะคะองค์การเภสัชกรรมค่ะ
ใช่แล้วครับ
ลำดับต่อไปค่ะ เรียนเชิญคุณจตุพรจันวงศ์ค่ะ จากฝ่ายผลิตยาค่ะ จากแผนกบรรจุยาน้ำ2นะคะ
ครับ มองที่กล้องนะครับ ครับเรียบร้อยครับลำดับต่อไปนะครับคุณยุพินเฉลิมชีพครับจากฝ่ายผลิตยาครับ เรียนเชิญครับ มองที่
ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณกีรการจงจิตค่ะ จากฝ่ายผลิตยาค่ะเรียนเชิญค่ะ ในปีนี้นะคะ จากฝ่ายผลิตยาก็มีด้วยกันหลายท่านเลยนะคะ
ใช่ครับซึ่งเราเรียกว่าเป็นฝ่ายใหญ่นะครับผมในการผลิตยาเป็นฝ่ายสำคัญด้วยนะครับผม
ค่ะ จากแผนกยาเม็ด3นะคะ
ครับ ครับลำดับต่อไปนะครับผมคุณเดือนเพ็ญอนัญญการนนท์ครับจากฝ่ายผลิตยาครับ
ค่ะเมื่อพี่ๆลงจากเวทีแล้วนะคะนำโล่มาให้กับเจ้าหน้าที่ด้านข้างเวทีนะคะ เพื่อที่น้องๆจะได้เก็บไว้ให้พี่ๆก่อนนะคะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณพนิษฐ์หนูแดงค่ะ จากฝ่ายผลิตยาเช่นเดียวกันค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับ คุณทองสุขพรหมโชติครับฝ่ายจากฝ่ายผลิตยาครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ
ลงจากเวทีแล้วนำโล่คืนเจ้าหน้าที่ด้านข้างเวทีนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เก็บโล่ไว้ให้ก่อนนะคะ
ยังงามอยู่เลยพี่ดา
ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณจินดาสามารถค่ะจากฝ่ายผลิตยาค่ะเรียนเชิญค่ะ จากแผนกบรรจุยาน้ำหนึ่งนะคะ วันนี้สวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆทุกท่านวันนี้สวยหล่อกันทุกท่านเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับลำดับต่อไปนะครับคุณสุพจน์ท่าหารครับจากฝ่ายชีววัตถุครับเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณดุษฎีสิงห์งามค่ะจากฝ่ายชีววัตถุค่ะ
เดี๋ยวหนูเช็คให้
จากกองสัตว์ทดลองนะคะฝ่ายชีววัตถุค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับคุณธีรชัยทรัพย์คงครับจากฝ่ายสมุนไพรและเภสัชเคมีภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญคุณทวีศักดิ์พลอยนินค่ะจากฝ่ายสมุนไพรและเภสัชเคมีภัณฑ์ค่ะ
ขอบคุณมากครับลำดับต่อไปนะครับคุณสมเกียรติดีมูดาครับจากฝ่ายเทคโนโลยีและวิศวกรรมครับเรียนเชิญครับ วันนี้พี่ๆก็หล่อสวยทุกคนเลยนะครับผม ทุกท่านก็แต่งตัวมาเพื่อที่จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ
พี่สมเกียรตินะคะก็มาจากสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การเภสัชกรรมด้วยนะคะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณวิรัตปานแม้นค่ะจากฝ่ายเทคโนโลยีและวิศวกรรมค่ะ
งามไปเลย
ครับซึ่งสำหรับทุกท่านที่อยู่ที่ Facebook Live ที่ต้องการมาที่ลานกิจกรรมก็สามารถลงมาได้ณตอนนี้นะครับยังลงมาได้นะครับ
ยังสาวๆกันอยู่เลยเนาะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณจามรีสู้เจริญประสิทธิ์ค่ะจากฝ่ายบริหารพัสดุและผลิตภัณฑ์ค่ะ
กลับมาทำงานใหม่
ดีจาจรีของเราสวยมากๆเลยนะคะ
สวยมากเลยนะครับใช่แล้วครับ มาด้วยชุดขาวแล้วก็ กระโปรงนะครับเป็นลายไทยนะครับริ้วสลวยมากเลยครับ
สาวๆหล่อๆกันอยู่เลยเนี่ย
สวยมากเลยนะครับ
ของหนูปี70 70จ้ะ4 ปี ค่ะ <laughs> กลับมาทำงานใหม่ <laughs> ท่านผอบอก
จริงหรือเปล่า
<laughs> จริง
มากันหมดรับไหวเหรอ ไม่ไหวเดี๋ยวรุ่นก่อนๆโผล่มาด้วยรับไหวเปล่า
<laughs>
ซึ่งทุกท่านที่ถ่ายรูปอยู่ด้านนอกนะครับผมอีกสักครู่นะครับก็จะได้ถ่ายภาพกับผู้เกษียณทุกท่านนะครับเราลำดับต่อไปนะครับคุณประเสริฐสะอาดเอี่ยมครับจากฝ่ายบริหารพัสดุและผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
ใครไปดีค่ะ <laughs> ปกติแล้วยังดูไม่แก่เลยอะ
ค่ะจาก ทางฝ่ายผลิตภัณฑ์นะคะ